สวัสดีค่ะ พบกับช่องโหราวาไรตี้และดิฉันแพรวพยากรณ์ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายเดือนประจำเดือนสิงหาคม สองห้าหกห้า ให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ซึ่งคลิปนี้นะคะจะเป็นการพยากรณ์โดยใช้หลักการลัคนาตามหลักโหราศาสตร์ไทยค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาคุณก็สามารถใช้ราศีในการรับฟังได้นะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะต้องทุ่มเทให้กับในเรื่องของการงานอย่างมากค่ะ เป็นเดือนที่ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ จะมีเรื่องของปัญหาจุกจิกต่างๆ ในเรื่องของการงานให้คุณต้องแก้ไขมากมายนะคะ ดาวศุกร์ดาวเจริญการงานของคุณนะคะ โคจรเป็นราชาโชคไปอยู่ในภพวินาศไปทำมุมโยกกับดาวอังคารคู่มิตรที่อยู่ในภพกรรมะเรือนการงานค่ะ ซึ่งดาวอังคารนั้นก็โคจรได้มาตรฐานเป็นประนะคะ แต่ก็เป็นราชาโชคด้วยเช่นกันค่ะ และไปอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูนะคะ เดือนนี้นะคะ การงานต่างๆของชาวลัคนาราศีสิงห์ที่มีการทำงานที่ใช้เทคโนโลยี หรือมีการใช้โซเชียลมีเดียต่างๆมาเกี่ยวข้อง จะส่งผลดีกับชาวลัคนาราศีสิงห์อย่างมากค่ะ แต่ทั้งนี้การทำงานในเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ คุณควรพยายามหาทีมงานหรือว่ามีคนมาร่วมงานค่ะ หรือว่ามีเพื่อนมาคอยช่วยประสานงานให้คุณจะดีกว่าการที่คุณทำอะไรเองคนเดียวนะคะ เพราะจะทำให้งานต่างๆของคุณนั้นสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี แล้วก็รวดเร็วกว่าที่คุณจะทำอะไรเองค่ะ เพราะหากคุณทำอะไรเองแล้วแล้วก็นอกจากจะเหนื่อยแล้วนะคะ อาจจะมีปัญหาจุกจิกใจตามมาทีหลังก็ได้ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าของคุณนั้นโคจรไปเกษตราธิบดี คุณจะมีความสำเร็จมีความก้าวหน้ามีความมั่นคงในเรื่องต่างๆ มากขึ้นค่ะ และยังจะมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักมากขึ้นอีกด้วยค่ะ ดังนั้นชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ พยายามนำตัวเองออกสื่อหรือว่าเข้าสังคมเยอะๆค่ะ แต่ทั้งนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์จะต้องระวังในเรื่องของคำพูดการเจรจาด้วยนะคะ พยายามพูดอะไรที่เป็นประโยชน์พูดในทางสร้างสรรค์ค่ะ อย่าไปหาเรื่องขัดแย้งกับผู้อื่นเด็ดขาดเลยนะคะ ส่วนในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ดาวพุธดาวเจริญลาภะและเจริญกดุมภะเรือนการเงิน โคจรเป็นเกษตราธิบดีแล้วก็เป็นมหาอุดไปอยู่ในภพการเงินค่ะ ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีสิงห์จะมีรายได้ลาภผลต่างๆ ทางการเงินเข้ามาตลอดทั้งเดือนค่ะ เป็นช่วงที่ดีในเรื่องของการเงินแล้วก็เรื่องโชคลาภต่างๆของชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ คุณจะมีรายได้ที่ดีค่ะ หาเงินเก่งหาเงินคล่องนะคะ ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีในการแสวงหาผลประโยชน์การเงินนะคะ แต่ก็จะมีรายจ่ายจุกจิกที่ค่อนข้างเยอะด้วยเช่นกันค่ะ แต่ว่าคุณก็ยังสามารถบริหารจัดการในเรื่องของการเงินได้ในเดือนนี้อย่างสบายๆนะคะ ส่วนในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนนี้นะคะ ดาวพระราหูดาวเจริญปัตตนิเรือนคนรักคู่ครองของคุณโคจรได้มาตรฐานเป็นเทวีโชคไปอยู่ในภพสุภาค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ดาวศุกร์ดาวที่เกี่ยวกับความรักก็ไปโคจรอยู่ในภพวินาศแต่ก็เป็นราชาโชคนะคะ ไปโยกกับดาวอังคารคู่มิตรค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ที่ยังโสดในเดือนนี้มีโอกาสจะพบรักค่ะ เป็นการพบรักแบบที่คุณไม่คาดคิดนะคะ แต่ก็จะเป็นการคบหากันแบบไม่เปิดเผยตามความหมายของภพวินาศนั่นเองค่ะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของความสัมพันธ์ทางร่างกายมาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ และดาวพระราหูดาวเจริญปัตตนิเดินคนรักคู่ครองที่ไปโคจรอยู่ในภพสุภานั้นนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์มีโอกาสจะได้คู่ครองที่เป็นผู้ใหญ่ มีชื่อเสียงหรือว่าอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลค่ะ แต่ทั้งนี้นะคะ ดาวศุกร์ที่โคจรเล็งกับดาวเสาร์อยู่นะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ก็ต้องระวังจะไปเจอกับคนที่มีคนรักมีคู่อยู่แล้วด้วยนะคะ และสำหรับคนที่มีคนรักมีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ ด้วยภาระหน้าที่การงานในเดือนนี้นะคะ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ค่ะ จะทำให้คุณกับคนรักนั้นอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันนะคะ ก็ต้องระวังในเรื่องของความน้อยอกน้อยใจ หรือว่าความหึงหวงกันที่จะทำให้เกิดปัญหาได้นะคะ เดือนนี้จำเป็นที่จะต้องใช้เหตุผลและก็ความเข้าอกเข้าใจกันอย่างมากค่ะ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ และถ้าคุณชอบคลิปคำพยากรณ์นี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้โหราวาไรตี้และแพรวพยากรณ์ด้วยนะคะ แต่ถ้าคุณอยากรับฟังคำพยากรณ์จากช่องโหราวาไรตี้ กดติดตามเอาไว้นะคะ เพราะเราจะลงคลิปคำพยากรณ์ให้คุณฟังทุกสัปดาห์ค่ะ